เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง Yuki The Gamer นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านก็อยู่กับเกม FC Mobile นั่นเองนะครับ และกิจกรรมที่เราจะมาทำในวันนี้เนี่ยก็คือ ผมจะใส่นักเตะผิดตำแหน่งทุกตำแหน่งนั่นเองนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ มาเริ่มสลับตำแหน่งกันก่อนเลยดีกว่า อย่างนี้ก็เอากองหน้ามาเล่น CM เอา power ไปอยู่ตรงนู้น เอาละ เอามาราโดน่ามาอยู่นี่อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเราสลับออกมาแล้วทีนี้ก็สลับ CB กับ LB โกนี่เอาออกไม่ได้ โอเค แล้วสลับอันนี้ด้วย อันนี้สลับลงมาอีก 55โอเค นี่คือสลับทุกอย่างแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราสลับอันนี้มาดีกว่านี่ เรียบร้อย โอ้โห มันจะรอดตัววะทีมนี้ โอเค ไป ลองดู มาครับ มันจะเจอนี่ทีมเราแม่งน่ากลัวไหมล่ะ สลับมาหมดขนาดนี้ โอ้โห แล้วเจอ105จะไหวปะวะ มีด็อกบาร์ มีซาร่า โอ้โห พาวเมอร์ได้เปิด เปิดมาอย่างนี้ก็สวยดิ ส่งต่อ ชึบ โอเค ทำทาง ทำทาง โอ้โห แม่งเอ้ย โอเคครับไปต่อ โอเค สกัดได้ ได้อยู่ ได้อยู่ จับบอล โอ้โหยได้อยู่ ส่งพาด พาวเมอร์ โอเค อ้าว ฟาวอะไรจาน มาโอเค โอ้ ฟาวจาน ใช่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 โอเคครับ เราเปิดไปตรงนู้น แล้วกดยิงเลยได้ไหม ไม่ได้อีก ยังไง จังหวะนี้ โอ้โห ดอกบา ดอกบา มาแล้ว แล้วก็ โอเค ส่งเซอร์ไป โอ้โห ยังไงต่อ ไล่ดิ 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 สวย ได้บอล ได้บอล วิ่งกันต่อ วิ่งทำทางกันไป ได้บอลไปต่อ โอ้ย โอ้โห ไม่รอด ไม่หลุด ไม่หลุด ยังไง อย่าให้หลุดได้นะได้นะ โอเค ได้อยู่ ผมลืมบอกไป ถ้าผมชนะในวันนี้ไม่ได้ ผมจะลบนักเตะในทีมไปหนึ่งตัว โอ้ย ยังไงดีเนี่ย โอเค ได้ละ เออ โอเค วิ่งดิ โอ้โห ช้าไป ยังไง โอ้โหโดนแน่เลย วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งวิ่ง สกัด โอ้โหโดนลูกโม่งสักอาริซองยังได้อยู่ ไปไปเล่นเกมเร็ว โอเคเรนโบว์โอ้โหไม่ผ่าน ยังไง โอ้โหแล้วหมดครึ่งแรก เรียบร้อยสกอร์0-0มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับ อ่าฮะ วิ่งดิ วิ่งวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิ วิ่งดิวิ่ง วิ่งวิ่งดิ โอ้มันเรนโบว์ ยังไง ยังวันนี้ ล็อกมาแล้วโดน power shot โอ้โหข้ามคานไป แหมเกือบแล้ว มา แล้วเรางัดเลยไง ส่งเปิดมาก่อน แล้วเราโดนแย่งแม่งเอ้ยโคตรแหลก อือหือ จะแหลกอะไรขนาดนี้ อ้า ความยังได้อยู่ โอ้โหเอาไงดีวะ ช้าไป ยังไงครับ จังหวะนี้แหลกจัดครับจังหวะนี้ โอเคเปิดมา ส่งย้อน 71โอเค มาต่อค้างนิดนึง ไปเปิด เอ้ยไปไหนอ่ะ อะไรอ่ะ ยังดิโอ้โห ยังไม่มีการเสียประตู ผมแข่ง2รอบนะ ไม่ได้ว่ะ โอเคได้อยู่ โอ้โหโดน ยังไง ยังไง มาแล้ว ยิงโอ้โหยิงติด โถเอ้ย อะไรวะอุตส่าห์ได้ละ เราหมดไปแล้ว สกอร์0-0ไปต่อกันที่รอบ2เรามาต่อกันที่รอบ2ครับ มาเจอทีมแมนยูที่มี เลวันดอฟสกี้ จะชนะไหมอีกเนี่ยอะทีมที่รับสลับตำแหน่งทุกอย่างของทีมเรา จะรอดไหม อ่าฮะ เปิดบอลก่อนเริ่มวิ่ง เลวันดอฟสกี้ รามินยามา เอาแล้วยังไงต่อ เรียบร้อยครับแย่งบอล ไม่วิ่งตาม ยังไงจังหวะนี้ได้บอลโอ้โหฟาว อะไรวะจาน เปิดบอลไม่เข้าหรอกโอเค ไอซอนยังรับได้ โอ้โหโดน จังหวะนี้โดนโอ้โหรับได้โอ้โหแล้วโดนโหม่งเข้าประตูเลย อย่านะไม่ดีหรอกมั้ง อย่านะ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  ไม่อยากโดนนะไม่อยากลบตัว ยังไง ไป จริงจังละจริงจังละไม่ติดเล่นละ ส่งไปไหนดีวะ โอเคทำทางมาโอ้โหถ้าโดน โอเคได้อยู่ เอ้า ส่งไปไหนนี่ โอ้โหแล้วแม่งหลบ โอเค เจาะมาแล้วหูแล้วพาวเมอร์หลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ ยิง yes เรียบร้อยครับพาวเมอร์ยิง เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับยิงเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ปั่นโค้ง มาต่อครับ ยังไงจังหวะนี้ สับสับไปมาไปมาสับสับ โอ้โห ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมะ โอเค เสมอครับเสมอ ขอให้มันเสมอก็พอผมจะได้ไม่ต้องลบตัว เฮ้ยจักรยานอากาศอลิซอนอลิซอน โอ้โหเกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วโดนคอสมงมา แล้วเสิร์ฟมาให้เพื่อน โอ้โหแล้วพาวเมอร์กระดกบอล โอ้โหแล้วโดนแย่ง โอเคกากะ โอ้โห ยังไงโอเคได้อยู่ กากะ ส่งบอล อ่าฮะ โอเคได้ลบ โอ้โหไม่ผ่าน โอ้โหแล้วหมดครึ่งแรกครับ แล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับ โอ้โห โดนบอล ยังไง โอเค ได้อยู่ ไป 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 วิ่งดิ โอ้โห โดนย้อย ยังไงครับ หลังเหลือ3เฮ้ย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 หลุดนั้นน่ะ หลุด หลุด สวยกันบอล เกือบไปแล้ว โอ้โห ทำทางมาโรเมโรทำไม่ทัน วิ่ง วิ่ง โรเมโร ความหวังอยู่ที่นายแล้ว ปั่นโค้ง เรารับได้ โอ้โห เหลือเลวานดอฟสกี้ โอเค ทำทางไปดิ มาแล้ว ยิง โอ้โห ชนคาน มอง ยิง ยิง โอ้ เหนื่อยเลย สุดยอด สุดยอด ยังไงครับ แล้วนี่วิ่งมาแล้วยิงสวยๆ ยังไง ปั่นโค้ง โอ้โห แล้ว 3-1 เรียบร้อยเลย ปล่อยมาแล้ววิ่งขึ้นมายิงแบบนี้ ยังไง เข้าโป้งเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าประตูไปกันอย่างรวดเร็ว ยังไง แล้วหมดเวลาเรียบร้อย นั่นเท่ากับว่าผมจะไม่ต้องลบตัว นั่นเองนะครับ และนั่นนะครับ ก็แปลว่าผมไม่ต้องลบตัวในทีมแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย